ตากผ้าที่กาญจนบุรี 5 นาที ไอน้ำขึ้นจากเสื้ออย่างกับไฟจะลุก นี่เขาเขียนแบบนี้เลยนะฮะ เป็นข้อมูลออกมาจากผู้ใช้งาน TikTok ท่านหนึ่งที่ชื่อว่าคุณกัญญพัฒน์ .daw ก็คือน่าจะดาวหรือเปล่า คุณกัญญพัฒน์ ดาว
ค่ะ
ได้โพสต์คลิปแชร์เรื่องราวของตนเองเกี่ยวกับแดดในประเทศไทยในช่วงเวลานี้ ซึ่งเป็นภาพที่เธอเอาเสื้อออกมาตาก แต่ก็พบว่าตากได้ไม่กี่นาที เสื้อมีไอน้ำระเหยออกมาอย่างชัดเจน
และแห้งเลย
เธอบอกว่า
<laughs>
ตากผ้าเสร็จผ้าแห้งพอดี คือ วางปั๊บแห้งเลย
อ่ะ วางปุ๊บอาจจะกำลังแบบสะบัดตรงแขนตรงปลายนิดนึงให้มันเข้าที่ปุ๊บอ้าวแห้งแล้ว
แห้งแล้วอ่ะเก็บได้แม่อันนี้คือก็เป็นมุกขำขันของคนไทยนะ ผมเลยบอกว่า
เช็ค
คือเราดูในแง่ดีมันก็มี
คุณดาวเช็คหลังมือหรือยังคะ
ว่า
หลังมือก็ไหม้ด้วย
สุกไปแล้วเรียบร้อยนะฮะ แล้วก็สิ่งที่ทำให้หลายคนรู้เลยว่าแดดประเทศไทยเนี่ยร้อนขนาดไหนนั่นก็คือไอน้ำที่แบบเป็นภาพไอน้ำระเหยออกมาจากเสื้อเลยคุณแอม
อืม ค่ะ